สวัสดีทุกคน วันนี้บดมาทำความสะอาดบ้านหลังใหม่นะคะ มาครั้งแรกนะคะ ใช้เวลาทำความสะอาด สามชั่วโมงเลยจ้า ทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้จัดอะไรนะคะ เจ้าของบ้านให้มาทำเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ
บ้านนี้นะคะเป็นเพื่อนของคุณป้าบ้านหลังใหญ่ที่บดทำเขาประจำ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 อยู่แล้วนะคะ เขาอยู่ไกลจากบ้านโบ๊ทนะ เดินทางวันนี้เนี่ยได้ลองขึ้นทางด่วน แล้วก็ครั้งแรกตอนไปคุยกับเขานี่ใช้ทางธรรมดานะคะ ขึ้นทางด่วนใช้เวลาโดยเฉลี่ยนะ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกโบ๊ทไปแล้วโบ๊ทมีงงๆตอนลงทางด่วนนะคะ ทำให้อ้อมนะคะ ส่วนอีกทางหนึ่งนี่เป็นทางที่โบ๊ทอะคุ้นเคย เป็นทางที่ผ่านที่ทำงานของมิสเตอร์นะคะ ทางนี้นี่ใช้เวลานานกว่านิดนึงนะคะ โบ๊ทคุ้นเคยกับทางที่โบ๊ทคุ้นเคยมากกว่า เวลาเดินทางกลับก็ใช้ทางที่คุ้นเคยนะคะโบ๊ทก็เลยตัดสินใจว่าครั้งต่อไปเนี่ยก็จะใช้ทางที่คุ้นเคยดีกว่านะคะ เจ้าของบ้านใจดีใจดีทำไม เพราะว่า โบ๊ทไม่คิดว่าเขาจะให้ทิปนะคะ ให้เยอะด้วย ใน การทำความสะอาด ไม่คิดว่าเขาจะให้เยอะนะคะ ถ้าไม่ได้ มากมายอะไรใน ถัวเฉลี่ยทั่วๆไป ถ้านึกถึง ไปทิปร้านอาหารก็ประมาณนั้นแหละ วันนี้นี่ไปทำครั้งแรกนะคะ บ้านเขานะ ไม่ได้สกปรกเลยนะคะ เขาให้โบ๊ททำ เดือนละหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยว่าบางทีเขาก็สี่สัปดาห์สามสัปดาห์ก็แล้วแต่เขาจะ ติดต่อมานะคะ เขาให้ค่ารถด้วยนะ เท่ากับโบ๊ททำบ้านเขาอะสามชั่วโมง ได้ถัวเฉลี่ย พอๆกับทำปกติ สามวัน สามวันก็หกชั่วโมงนะ <laughs> แต่นี่ทำบ้านเดียวสามชั่วโมงนะคะ คุ้มกว่าก็ยังบอกมิสเตอร์เลย ดีไหมล่ะ เพราะโบ๊ทจะยกเลิกไปบ้านหนึ่งนะคะ ก็ได้บ้านนี้มานะคะ ยกตัวอย่างแล้วกันนะ อย่างโบ๊ททำบ้านที่ยกเลิกไปหกชั่วโมง โบ๊ทได้ร้อยห้าสิบ บ้านนี้โบ๊ททำสามชั่วโมง โบ๊ทได้ร้อยยี่สิบนะคะ แล้วทิปต่างหาก โบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของบ้านเขาจะให้ทิปทุกครั้งไหม คุณป้าบอกไว้แล้วว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขาใจดีน่ารักแล้วเขาก็มีตังค์เป็นเจ้าของร้านไก่ทอด เขามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ วันนี้ก็ทำให้เขา เสร็จภายใน สาม ชั่วโมง เป๊ะๆ <laughs> มีตู้เก็บของที่บดเปิดเปิดดูก็อยากจะจัดให้เขานะ ก็บอกเขาไปว่าไม่แน่ใจว่าอยากจะให้จัดด้วยหรือเปล่า ถ้าจะให้จัดก็เอาไว้ครั้งหน้า เพราะว่าครั้งนี้เกินเวลาแล้วนะคะ ทำทำต่อจากนี้ไม่ไหวเหนื่อยนะคะ บ้านเขาเนี่ย ไม่ได้มีความสกปรกใดๆ เพราะเขาดูแลอย่างดี ก็ไป ดูดฝุ่นปัดฝุ่นเช็ดคราบบนเคาน์เตอร์นะ เน้นๆก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีคราบตะกัน เรียกตะกันไหม <laughs> มีคราบหยดน้ำ คราบไคล บนกระจกในอ่างในซิงค์อย่างเงี้ย โถส้วมก็จะมีเป็นฝุ่นเกาะ รอบๆบริเวณด้านนอกนะคะ ด้านใน นิดหน่อยนะคะ แล้วบนพื้นแล้วโดยเฉพาะ ขนน้องหมานะคะ ทั่วบ้านไปหมดเลยนะคะ น้องหมาตัวโต ตัวเบ้อเลย แต่เชื่องมาก นางน่าจะแก่แล้วแหละ <laughs> นางก็เดินกระเพกกระเพกนะคะ นางไม่ดุไม่เห่าด้วยนะ นอนตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็ไปทำงานมา บ้านหลังหนึ่งหลังใหม่นะคะ บ้านสวยๆ เอามาฝากกัน ขอบคุณนะคะที่ดูวิดีโอป้าโอ๊ตนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ
รอบๆบ้าน เป็นป่านะจ๊ะ ธรรมชาติ สวยงาม จากบ้านโบ๊ทมา ประมาณครึ่งชั่วโมง อยู่ที่ว่ามาทางไหน วันนี้ลองใช้เส้นทาง ขึ้นทางด่วนมา ทางด่วน <laughs> หลง มาทางธรรมดาดีกว่า มีเมนูเยอะเลย